สวัสดีครับพบกับ line idle rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ quest กิจกรรมนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเขาเกมแจกอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งผมนะครับ ปราบบอสสำเร็จ เป็นกิจกรรมมินิบอสนะครับ โอเคครับ อันดับแรกเราเข้าเกมมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ไปที่ลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยแตะลงเนี่ย จากนั้นก็ไปที่เห็นไหมอันแรกเลยครับ เนี่ย เป็นรูปอะไรเนี่ย อันแรกเป็นเงี้ย มันจะเป็นทดสอบระดับพลังของคุณเนี่ยปราบ บอสนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยเราคลิกเข้าไปนะครับ แตะปึ๊บเข้าไปนะครับ มันจะกล่องรางวัลนะ เนี่ย อันนี้คือมันจะเด้งไปที่เบราว์เซอร์นะ เบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ คือผมทำแล้วเว้ยมันแชร์ไม่ได้ ผมลองเล่นดูนะ ผมทำให้ดู มันก็จะเด้งออกเงี้ย ผมก็งงเหมือนกัน เออ ทีนี้ เราเล่นใน Google Chrome ไม่ได้นะ เราต้องก๊อปลิงก์ครับ เนี่ยตัวเนี้ย เราไปคัดลอกตัวนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็ไป เนี่ย มันจะมีของผมจะมีตัวเนี้ยเบราว์เซอร์นะครับของโทรศัพท์อะ เข้าใจไหมครับ เออเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์เนี่ย เราก็สามารถกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ไปวาง เข้าใจไหม เออ ไปวางแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เห็นไหม ก็จะเป็นหน้านี้แล้ว ไม่ใช่ Google Chrome นะ แต่เป็นหน้าเนี่ย เป็นเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์อะครับ ไม่สับสนนะ งงไหมอะ เนี่ย อันนี้นะ ตรงนี้นะครับ คือผมเข้าใน Google Chrome เมื่อกี้เนี่ยมันเด้งใช่ปะเนี่ย ผมเข้าตัวเนี้ยได้ ไอเนี้ย เนี่ยตัวนี้นะครับ เบราว์เซอร์ของโทรศัพท์ ก็เป็นหน้านี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา คือผมไปตีในไลน์ใน Facebook อะก็ไม่ได้ผมก็งงเหมือนกัน มันก็เด้งออก แชร์ก็ไม่ได้ เออ แล้วก็ไปที่ปราบบอสนะเห็นไหมอันนี้ไปที่เกมมินินะครับ อันนี้เข้าเกม Line Idol นะ ไม่ใช่นะ ต้องเป็นสีชมพูเนี่ยนะ กดเข้าไป เนี่ยแล้วก็ไปแตะ แตะรัวๆเนี่ยครับ ดูนะผมทำให้ดู เนี่ย แตะรัวๆอย่างเงี้ยครับ มันมีเวลาแค่สิบวินะครับ เราแค่สูงสุดที่เราทำได้ก็พอครับ ปราบบอสอ๋อเฮ้ยผมหยุดทำไมวะเนี่ย โอเค เห็นไหมครับ ปราบบอสสามตัวสำเร็จนะครับ เนี่ย แล้วก็ไปที่แชร์ผลแชร์ผลนะครับ แชร์ผลตรงนี้นะ เออเดี๋ยวทำให้ดูแชร์ปุ๊บ อ่ะเข้าผิดพลาดแล้วก็เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย กดตัวนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กดกดมาที่ อันเนี้ย เห็นไหมวงกลมเล็กๆเนี่ยกดอีก กดไม่ได้อีกอ้าวอะไรวะเนี่ย มาอัดคลิปโชว์แล้วถ้าไม่ได้อย่างนี้ครับ กด back กลับนะ กด back กลับปุ๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เอาภาพไหมครับ back กลับอะ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ใช่ไหมกดรีข้างหนึ่งเราไม่ได้กด back กลับก็จะขึ้นลานเกมเนี่ย แล้วก็กดปึ๊บสีเขียวเข้าไป อนุญาตปึ๊บ มันก็จะเด้งเป็นหน้าเกมเรา งงไหม อ่าเดี๋ยวมันจะได้ไหม <laughs> ทำเองงงเองแล้วทีนี้ มันชอบขึ้นอย่างเงี้ย ในไลน์ก็ขึ้นประมาณเนี้ยครับทุกคน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมกล่องของขวัญนะครับ อ่าได้ไหมเนี่ย สรุป ไม่ได้เลย ไม่เห็นได้เลยอ่ะ เอาใหม่ คลิปนี้ไป ไปกลับก่อน นะ รันเกม นี่ไง ได้แล้ว โอเค ได้แล้วครับทุกคนกดรับ นี่ครับ มาแล้วครับ เออ มันทำให้สับสนว่ะ อ่ะ กดไปเช็คดู นี่เห็นไหมครับ อันนี้ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่เลยนะของผม โอเค ผมก็จะเลือก ที่จริงต้องเลือกบาบูนะครับ ทุกคน อืม ตัวนี้เก่งนะครับ เนี่ย ให้เลือกตัวนี้นะ แต่ผมจะเลือกตัวนี้ไง เออ รับ เพราะว่าผมมันแจกฟรีตัวนึงใช่ไหม ผมจะทำเป็นขั้นหนึ่ง คืออันนี้คือ ไอ ดี สร้างใหม่ห้ามเลือกตามผมนะเว้ย ผมจะทำให้ดู เออ ได้จริงว่ะ ให้ทดลองนะครับทุกคน โอ้โห ได้ละ ผมจะทำตัวเนี้ยเป็นขั้น ขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งจะปลด passive นะ ขั้นหนึ่ง อ่า เลื่อนขั้นตัวเนี้ยเห็นไหม มันจะปลดตรงนี้เลย ก็เป็นขั้นหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าได้ตัวละครเกมมา เราพยายามทำเป็นขั้นหนึ่ง โอเค เลื่อนปุ๊บ เห็นไหมครับ ปลด passive แล้วครับ ขั้นหนึ่งเรียบร้อย เนี่ย มันจะขึ้นมาเห็นไหม ทีนี้เราก็อัพเวลมันจะขึ้นตรงกลาง เดี๋ยวดูนะ ผมก็จะดัน ไม่ครับ ไม่งงนะครับ เออ ขั้นแรกไปที่เกมแล้วก็ไปตรงเนี้ยก่อน ปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ไปเข้าตัวเนี้ย ไป มันจะเด้งไปที่ Google Chrome แล้วก็ไปก๊อปลิงก์อ่ะ ไปวางในเบราว์เซอร์เนี่ยของโทรศัพท์อ่ะ เข้าใจเนาะ เห็นไหม เป็นขั้นหนึ่งแล้วก็ผ่านด่าน อันนี้ถ้าเล่นถึง stage ยี่สิบห้า มันก็จะเปิดของรางวัลได้นะอัญเชิญตัวเนี้ย เนี่ย อัญเชิญ Ranger เห็นไหม ต้อง stage ยี่สิบห้า เออ เนี่ยผมก็จะมาเผาบี้โชว์ <laughs> โอเค ประมาณนี้ งงไหม เอาใหม่ไหม เข้าใจไหม เนี่ย เบราว์เซอร์นะ อันนี้ Google Chrome มันเด้งใช่ไหม เราก็ copy จาก Google Chrome ใช่ไหมครับ เออ ครั้งแรกผมเล่นผ่าน Facebook เว้ย มันก็เด้ง ก็เด้งให้แชร์ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ของขวัญ ผมก็เลยไปก๊อปเล่นในนี้ใช่ไหม ก๊อป ก๊อป ก๊อปปี้ตัวเนี้ย แล้วก็ไปหาเบราว์เซอร์โทรศัพท์ตัวเนี้ย ที่มากับโทรศัพท์อ่ะ เออ ไม่รู้ของทุกคนมีไหมนะ นั่นแหละ มันก็ได้ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนมีน้องให้ น้องใน TikTok เขาว่าทำให้ดูหน่อย <laughs> ผมก็ไปมันเด้งออกเปล่าวะ ครั้งแรกผมก็คิดว่าก็เด้ง ทุกคนก็ทำไม่ได้นะ ในไลน์ก็เด้งเหมือนกัน เออ อันนี้ในเบราว์เซอร์ อันนี้ทำไปขั้นหนึ่งเพราะว่าจะเคลียร์อันนี้เฉยนะครับ ที่จริงต้องเรียกบาบูนะ เข้าใจไหมเนี่ยมันเคลียร์ด่านเพราะว่าปลด passive ขั้นหนึ่งมันจะเก่ง เนี่ยขั้นหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะเก่ง ถ้าไม่มีขั้นหนึ่งเนี่ยมันมันไม่เก่ง ถึงตัวละครจะเก่งขนาดไหน ถ้าไม่มีขั้นหนึ่งมันก็ไม่เก่ง เข้าใจไหม ต้องทำขั้นต่ำมาให้เป็นขั้นหนึ่ง งงไหมอ่ะ เออ ประมาณเนี้ย เห็นไหม ด่านยี่สิบสี่แล้ว ถ้าด่านยี่สิบห้าก็จะเปิดกาชาได้ เออ <laughs> โอเค รับรางวัลไม่ซีเรียสครับ อันนี้เอาออกเลย เพราะว่าเป็น ไอ ดี ใหม่ไง สร้างใหม่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาให้ดูแล้วยังไงก็เข้ามาละ ไม่งงเนาะ เดี๋ยวรีแล้วก็ไปกลับย้อนใหม่นะ มันก็ไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยแหละ เออ ไม่ผ่านด่านยี่สิบห้า นะ ว่าว่าจะตีบอสด่านยี่สิบห้าแล้วก็จะ อันนี้โชว์ไงที่จริง แพ้อีกซะละ เออ ไม่ไหวว่ะทุกคน อีกนิดเดียวเอง เอาให้สุด <laughs> ต้องผ่านแล้วอะ เอาจนผ่านอ่ะ อีกนิดเดียวเอา เอา ยังไง อีกนิดเดียว โอ้โห อีกนิดเดียว ไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนี้ ก็เปิดกาชาไม่ได้นะครับ มันต้อง ด่านยี่สิบห้า โอเค หวังว่าจะเข้าใจนะ อ่ะ ทำอีกใหม่ เป็นรูปตัวเนี้ยครับ ปึ๊บ แล้วก็แตะไปนะ ทีนี้มันได้แล้วเว้ย แล้วก็ แตะเข้าไปเว็บไซต์นะ ปึ๊บ มันจะเป็น Google Chrome นะของผมอะ แล้วก็ไป copy link copy link เนี่ย copy ตัวเนี้ย copy ปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ไปวางในเบราว์เซอร์ เนี่ย เบราว์เซอร์ตัวเนี้ย เนี่ย งงไหม เบราว์เซอร์อันเนี้ย เนี่ย อันนี้ Chrome นะ ที่มันเด้งอ่ะ เข้าใจปะ เราต้องใช้อันนี้มันถึงได้ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวผมทำ Facebook ให้ดูดีกว่าไหม Facebook เดี๋ยวผมทำให้ดูมันไม่ได้นะ ผมงงเหมือนกัน นะ เนี่ย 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 เห็นไหม อันนี้ Facebook นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บ เล่นเกมอันนี้ เห็นไหม เห็นไหม Facebook นะ อันนี้เป็นของ Facebook มันก็ไม่ได้ เออ แล้วก็ไปเล่นเกมอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ มันจะมีให้แตะลิงก์ไหม อ่ะ จริงๆมันไม่ได้ทุกคน แชร์ก็ไม่ได้ ผมงงเหมือนกัน เออ ผมไม่รู้ว่าเกมเขาทำยังไง จะทำซับซ้อน โอเค ดูนะ แล้วก็จะแชร์ผลนะครับ แชร์ตรงนี้นะ ปึ๊บ อันนี้ Facebook นะ ถ้าได้ก็ได้ มันก็เด้งไปหน้า Facebook เนี่ย เอา ของขวัญละ ไหนของขวัญเห็นไหม เออ โอ้ย งง งงมาก บราว Google Chrome ไม่ได้ ต้องเบราว์เซอร์ธรรมดา โอเคนะครับ สรุปได้ไปแล้วนะ อีเวนต์นี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ โอ้โห ครั้งแรกผมตัดใจไปแล้ว ไม่ได้แล้วแหละ ว่าจะเอาบาบูนะ จริงๆอะ ว่าจะทำอันนี้ไปขั้นหนึ่ง โอ้โห เสียดายมาก เออ ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวก็ว่ากัน ไอ ดี สองผมนะ เดี๋ยวใครจะแอดเป็นเพื่อนก็แอดมาได้ นี่เริ่มเซียนแล้ว นี่รหัสโซเชียลของผมนะ นี่ ไอ ดี ที่สองนะ เผื่อใครไม่มีเพื่อน เนี่ยครบสิบคน อันนี้ครบแล้วนะเนี่ย เออ แอดมาก็ได้ ไม่แอดมาก็ได้ไปเลย จริงเล่น ไอ ดี เดียวก็เหนื่อยแล้วทุกคน เล่นสอง ไอ ดี มันไม่ไหววะ โอเคครับ ก็ฝากไว้เป็นแค่นี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ